นี่คือ J Blavin X Air Jordan ทรี ครับผม และนี่ไม่ใช่การ collaboration แรกของเขานะครับทุกคน เพราะผลงานเขาเยอะมากเลยนะครับกับ Nike และครั้งนี้นะครับ คู่นี้มาในสีที่ชื่อว่า Leo นะครับ ซึ่งเป็นชื่อของลูกชาย J Balvin นั่นเองครับ โดยคู่นี้นะครับมาในโทนสีดำเข้มนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันดูเรียบหรูมากๆนะครับ ตัดกับสีส้มแดงตรงนี้นะครับ คนดีไซน์นะครับออกแบบมาให้คนใส่ได้mood feel แบบประมาณว่ามี sunset ตกจากขอบฟ้าประมาณนี้ และมาพร้อมกับกิมมิคเล็กๆนะครับเป็นลาย elephant ตรง heel นะครับผมและมีการเล่นลวดลาย sunset ที่ insole ของรองเท้าอีกด้วยนะครับผมบอกเลยว่า detail แน่นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญครับทุกคนกล่องพรีเมียมไม่ต่างกันเลยนะครับผมลูกเล่นเยอะตามเคยครับพวงกุญจงพวงกุญแจเท่ๆแบบนี้ก็ยังมีนะครับผมและเป็นรองเท้างาน collaboration อีกหนึ่งคู่เลยครับที่ผมแนะนำให้ทุกคนควรมีเก็บไว้ และใครสนใจนะครับทักแชทเข้ามาได้เลยครับที่ แอท TEENGUU เอส เอ็น เค หรือใครอยากดูของจริง หรือจะเข้ามาลองที่หน้าร้านก็ได้นะครับส่วนใครไม่รู้ว่าร้านเราอยู่ไหนนะครับเอาชื่อร้านเรา search ใน Google Map ได้เลยและอย่าลืมกดติดตาม